ซิกเนเจอร์ของเมืองลับแล ใผมาลับแลบ่กิ๋นข้าวพันนี่ถือว่ามาบ่ถึงนะ ตอนนี้เราอยู่ที่ป๋ายลับแล จังหวัด Uttaradit
ป๋ายลับแล อยู่อำเภอ
อำเภอเมือง อำเภอเมืองลับแลก่อ
ลับแลกา
<laughs> อำเภอลับแล จังหวัด Uttaradit ใช่
ป๋ายลับแล
ป๋ายลับแล
ป๋ายลับแลคือหยัง
ต้าน้ำก่อ
บ่
คือหยัง
คือปลายสุดของเมืองลับแลอะปลายภาษาเหนือแปลว่าจะได
อ๋อ ปลายทางไง ปลายเออ
เออปลายสุดอะ
อ๋อ ปลายสุดอย่างนี้มันก็
เออนี่มันก็คือสุดทางของเมืองลับแล
ทางตันแล้ว
ข้างหน้าเป็นน้ำตกละเป็นน้ำตกแม่พูโอเค ไปดูป๋ายลับแลเป็นจะได้
ว่ามันมีอะหยังพ่อง
ป๋ายลับแลนี่มันเป็นชื่อร้านอาหาร
ใจ
แต่มันอยู่ปลายพอดี
อยู่สุดของตั๋วเมืองลับแลเนาะ
ปลาย
ไป กาแฟลับแล
มีพิซซ่าด้วยอะเมนูแนะนำนี่ขายยากอย่าง
ทีนี้ช่วงนี้มันเป็นโควิดเนาะ ต้องเอาตะกร้ามาเอาจานเอาช้อนเอง <laughs> แล้วหิ้วเอง
เอาน้ำใส่มา
เหมือนบริการตัวเองนะเออ
นั่งกลับนั่งแข่ง
มาเด้อ
ไปหาที่นั่งกัน
นั่งได้ไหม
ได้ระวังตกไปเด้อ
นั่งกับมันฮัก
<laughs>
มันเหมือนจะรับน้ำหนักน้องมาได้
อันนี้น้ำตก
นั่งข้างล่าง
ลงไปในน้ำได้ แล้วมุมนี่ยังสวยอะ ตอนนี้เราอยู่ไหนแล้ว
ตอนนี้เราอยู่กันในร้านป๋ายลับแลแล้วนะ
นั่งกินในน้ำเลยเนาะ
ใช่
น้ำตกแม่พูน
อากาศดีมาก อากาศดีมาก
นี่พิซซ่า
พิซซ่าตำถาด
พิซซ่า
พิซซ่าหน้าฮาวายเอียน
วันนี้แฟนๆต้องผิดหวังนะครับ ไม่ได้กินลูก <laughs> ไม่ได้กินลูกกินลาบ
เสียใจอะ เสียใจมาก ร้านลาบร้านลู่ Uttaradit หายาก
เรามาชิมตำถาดดูก่อน
ชิมเลยเหรอ <laughs> ถาดนี่99 บาท ถือว่าคุ้มมาก ตำแบบบ้านเฮาอะ ตำแบบรสชาติบ้านเฮาแบบเมืองเมือง
ตำห้ากะ
ตำห้า
ตำปูปลาร้า 99 บาท
99 บาทคือแบบได้เยอะมาก
ให้ลองกินพอเนาะ
อร่อยมาก
ยากนะ
คนไม่อร่อยนะ เนาะ
โอเคอยู่รสชาติ
ดูน้ำเขา เป็นก๊อก
ลองพิซซ่าดู
นี่เป็นพิซซ่าถาดนะ โอ้ มาดอยยังไงได้กินของฝรั่ง <laughs> มีพิซซ่าด้วยนะ
อันนี้อร่อยแต่ว่าตำส้มให้น้อยไปหน่อยหนึ่งเนาะอย่างอื่นให้เยอะไป
เอาพิซซ่านี่เป็นหน้าฮาวายเอียนเพิ่มชีสโอ้
โอ้ยว้าว
ดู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  ความชีสของเขา ความชีสของเขานะคะ
<laughs>
<laughs>
พิซซ่าดอยกะ
พิซซ่าดอย
เป็นจะได้เหมือนพิซซ่าฝรั่งก็
อาจจะบ่เหมือนแต่ว่าน้องว่าน้องชอบความบางของเขา พิซซ่ามันควรจะบางแบบนี้
อ๋อไหนลองดูดิ
อร่อยอร่อย
อืม ดีนะเลยเพิ่มชีสอ่ะ
อร่อยมาก ใครมา Uttaradit ต้องมานะคะ
มันบ่ใส่ซอสกะ
บ่ เฮาลองกิ๋นแบบออริจินอลก่อน
อร่อยอยู่
ค่ะ
ปี้ชอบอันนี้ก่อ สับปะรดมันหวาน คือ Uttaradit นี่สับปะรดตี้มันดังคือห้วยมุ่น เพราะมันหวาน
เขาขึ้นจื้อเรื่องผลไม้อยู่แล้ว
แล้วสับปะรดหวานมาก คือมันอร่อยกว่าพิซซ่าต๋ามห้างอะ
แม่น
ตรงตี้ว่าสับปะรดมันหวาน
ใช่
สับปะรดหวานมากเลย ฮาวายเอียนมันใส่สับปะรดไง เนาะ หวานก่อ
หวาน จิ้มเลยก่อ
จิ้มเลยดิ
กิ๋นกับซอสก็อร่อย
ลำเนาะ เออ พิซซ่าอร่อยเลย ป๋าเลย
อร่อย
อันนี้
เมนูตี้สามนะคะ
เมนูต่อไป
เมนูตี้สามนะ ซิกเนเจอร์ของเมืองลับแล ใผมาลับแลบ่กิ๋นข้าวพันนี่ถือว่ามาบ่เถิงนะ วันนี้สั่งมาอย่ามี
ข้าวพันนี่มันคืออะหยัง
ข้าวพันมันคือหยัง มันคือข้าวเหนียวเนาะ แป้งข้าวเหนียว
แป้งข้าวเหนียว
ถ้าไปยังบ้านเฮานี่คือข้าวเกรียบปากหม้อ พันอย่างเดียวกั๋นเลย แต่นี่เขาบ่ใส่ไส้ เขาจะทำแป้งหื้อเป๋นแบบรสพริก
มากิ๋น กิ๋นผ่อสักไม้เดี๋ยว
ลองเลยเหรอ กิ๋นอย่างใดอะ
<laughs>
<laughs> ไม่ได้กิ๋น
มันใจ้กะ เข้าไปในหูจังไม้แล้วตักกิ๋นก่อ
เอาเหรอ
<laughs> กิ๋นทั้งไม้เลยเหรอ
บ่ฮู้ กิ๋นบ่ได้
โหดมาก มันจะได้
<laughs>
รสชาติ
กิ๋นลูกไง กิ๋นลูกแล้วแบบดุ
มันจะได้
อร่อย แป้งจะแบบผสมพริกต้นหอมงา
ในหูดเนื้อปี้กิ๋นสักไม้เดี๋ยว จริงๆ ปี้เกยกิ๋นแล้วอันเนี้ย แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเขากิ๋นจะใดเหมือนกั๋น มันน่าจะประมาณนี้หรือเปล่า แล้วก็ใส่นี่น้ำจิ้ม นี่
อ๋อ ต้องใส่น้ำจิ้มด้วย
ใช่ ใช่ มันเป๋นคล้ายๆ น้ำพริกแล้วก็ใส่เนี่ย ใส่น้ำป๋า นี่เนาะ
ลองดู
น้องเป้ก็เกยกิ๋นแล้วเนี่ย แต่มันเป๋นอาหารของคนตี้เนี่ย คือคนลับแลเนี่ย ทุกคนจะต้องกิ๋นอันนี้ มันก็บ่ฮู้ว่าคือหยังเนาะ คือเป๋นอาหารพื้นถิ่นจริงๆ อะ ไปดูตี้อื่นบ่มีเนาะ
ใช่ ใช่ แล้วนี่เป๋นไข่ม้วนปูอัด
ใช่ อันนี้น่ากิ๋น
อันนี้ไข่ม้วนปูอัดก็จะมีแป้งของข้าวพันเนี่ย มีอยู่แล้วก็เคลือบๆ ด้วยไข่เนาะ
อ๋อ
มันเป๋นยังไงวะ
ลองกิ๋นดู กิ๋นดู <laughs> อร่อยก่อ จืดก่อ
จืดหน้อยนึง
ใช่ มันต้องจิ้มไง เนี่ยไง จิ้มเลย ตัดเอาแล้วก็จิ้มเอาดิ ตัด เออ ตัดเกิ่งนี่อันน่ะ แล้วก็จิ้มดู ลองดู ลองดู
จิ้มเยอะเลยอะ
เค็มเด้อ
ได้อยู่นะ
อร่อยเนาะ เอ้ย อันนี้จริงๆ เลยเนาะ คือมันจะมี อันนี้ของข้าวพันมันก่อ ข้าวพันไม้
ข้าวพันไม้
ถ้ามันบ่จิ้มมันก็จืดเนาะ จางๆ
ใช่ แต่ส่วนตั๋วบ่ชอบ
<laughs> บ่ ถ้าบ่จิ้มมันจืด มันเหมือนแป้งธรรมดาเนี่ย แต่ว่า
อันนี้อร่อยนะ อันนี้อร่อย
ข้าวพันพริก
เพราะว่ามันเป๋นพริก
ถ้าบ่จิ้มมันก็จืด แต่ถ้าจิ้มหน่อยมันก็เค็มๆ เผ็ดๆ เนาะ
ใช่
น้ำจิ้มเนี่ย เค็มๆ เผ็ดๆ เมนูตี้สี่ อะหยัง
หมูทอดปลาร้า แล้วก็น้ำพริกปลาร้า
นี่
ดูหมูสามชั้นกรอบๆ เราจะสวยกันเลยค่ะ อันนี้คือเมนูหมูทอดปลาร้า แล้วก็น้ำพริกปลาร้านะ กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ นึกถึงลาบ ลาบดิบเลย ข้าวเหนียวฮ้อนๆ นี่
<laughs>
โอ้ จิ๊นเขาตี๋นหลวงนะ
มันได้
อื
กิ๋นผ่อดู
ดีเลยนะ นี่ปลาร้า
มีผักตวยดู
มีผักกับตวยเนาะ
พอเฮากิ๋นเฉยๆ มันยังบ่ได้กลิ่นฮ้าเต้าใดนะ
ใช่
แต่พอจิ้มนี่ โอ้โห ฮ้าตึ้งเลยอะ
มากเลยอะ
เนี่ย ถ้าจิ้มนี่กลิ่นฮ้าเลยอะเนาะ ลูกโดด
หมูด้วยพริกด้วย อร่อย หมูก้าง
กลิ่นฮ้ามันแฮงเนาะ หมูอะ ตรง เอ้ย บ่ใจ้หมูบ่เต้าใด แต่ว่าเขาว่าหมูทอดปลาร้า แต่ว่าน้ำพริกปลาร้าเนี่ย กลิ่นฮ้ามันอย่างแฮงอะ แต่นี่มันมีน้ำจิ้มหยัง
ยังไม่ได้จิ้มนะ
น้ำจิ้มแจ่วกะ
ใช่ จิ้ม
น้ำจิ้มเหรอ
เป็นน้ำจิ้มหวานๆ นะ น้องว่าปลาร้าอร่อย
จิ้มห้าอร่อย
อร่อย นอกจากเมนูนี้ <laughs> เผ็ดดี
ลำดีเนาะ
อร่อย อันนี้อร่อย
เขาเยียะจะใด
อร่อยมาก
เอาหมูไปหมักห้า แล้วก็ไปทอดมันก่อ ไปเอาเยียะกิ๋นของอะ
วันหลังเยียะกิ๋นเองวะ มากิ๋นได้ละ เดี๋ยวบ่ตันเนอะ อันนี้ซ้ำล้ำนะ